สวัสดีครับนักเรียนเจอกับครูสมเกียรติอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องบทที่ 6 เรื่องการหารกันนะครับ นักเรียนเห็นขนมที่อยู่บนโต๊ะครูไหมครับเป็นขนมอะไรเอ่ย ขนมเค้กนั่นเองครับ แล้วมีขนมเค้กอยู่ทั้งหมดกี่ชิ้นครับนักเรียน ช่วยครูนับหน่อยได้ไหมครับ เรามานับพร้อมกันเลยครับ 1 2 3 4 5มีขนมเค้กแถวละ5ชิ้น มีอยู่กี่แถวครับนักเรียน มีอยู่3แถวแถวที่1แถวที่2แถวที่3มีแถวละ5ชิ้น เรามีขนมเค้กอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่ครับนักเรียนใช้ความรู้เรื่องการคูณได้ไหมครับ มีอยู่3แถวแถวละ5ชิ้นก็จะมีขนมเค้กอยู่ทั้งหมด3คูณ5 3คูณ5เท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียน3คูณ5เท่ากับ15ใช่ไหมครับท่องสูตรคูณแม่3ก็ได้หรือท่องสูตรคูณแม่5ก็ได้ สรุปว่าเรามีขนมเค้กอยู่ในถาดทั้งหมดกี่ชิ้นครับ15ชิ้นนั่นเอง เดี๋ยวครูจะแบ่งขนมเค้กใส่จานนะครับนักเรียน ใส่จานจานละ3ชิ้น นักเรียนคิดว่าครูแบ่งขนมเค้ก15ชิ้นใส่จานจานละ3ชิ้นได้ทั้งหมดกี่จานครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยครับนักเรียนช่วยครูแบ่งขนมเค้กใส่จานด้วยนะครับ ครูเอาจานที่1มาวางให้ก่อนนะครับ แบบนี้ ครูก็หยิบขนมเค้ก3ชิ้นใส่จานนะครับ 1 2 3ครูได้ขนมเค้กจานที่1แล้วครับมีอยู่3ชิ้น ครูวางจานที่2ต่อนะครับ หยิบมาอีก3ชิ้นครับ 1 2 3ครูได้จานที่2แล้วนะครับ ไปต่อเลยครับจานที่3ขยับหน่อยนะครับจานที่3ครูหยิบมาอีกกี่ชิ้นครับ3ชิ้นเหมือนกันนะครับ 1 2 3ได้จานที่3แล้วนะครับ ขนมเค้กในถาดยังไม่หมดเพิ่มจานที่4ลงไปเลยครับ หยิบมาอีก3ชิ้นเช่นกันครับ 1 2แล้วก็3เราได้ขนมเค้กกี่จานแล้วครับ4จาน ขนมเค้กในถาดยังมีอยู่นะครับเพราะงั้นครูเพิ่ม จานที่5ลงไปเลยครับ และก็หยิบมาอีก3ชิ้น 1 2 3เราได้กี่จานครับนักเรียน เราได้ขนมเค้ก1 2 3 4 5เราได้ขนมเค้ก5จานจานละ3ชิ้นนะครับขนมเค้กในถาดหมดพอดีเลย เห็นไหมครับนักเรียนแสดงว่าขนมเค้ก15ชิ้นแบ่งใส่จานจานละ3ชิ้นได้ขนมเค้ก5จาน การแบ่งขนมเค้ก15ชิ้น ออกใส่จานจานละ3ชิ้นได้ทั้งหมด5จานเราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์แสดงการหารได้เป็น15หารด้วย3เท่ากับ5วันนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้เรื่องการเขียนประโยคสัญลักษณ์การหารแสดงจำนวนกลุ่ม เมื่อกำหนดจำนวนสมาชิกที่เท่าๆกันในแต่ละกลุ่มมาให้นะครับ เป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยครับนักเรียน มาดูการแบ่งขนมเค้กอีกครั้งหนึ่งครับนักเรียน เรามีขนมเค้กกี่ชิ้นนะครับ15ชิ้นแบ่งใส่จาน จานละ3ชิ้น ไปดูซ้ำเลยครับนักเรียนครูก็มีจานที่1ใช่ไหมครับแล้วก็แบ่ง ขนมเค้ก3ชิ้นใส่จานที่1เพิ่มจานที่2ลงไป แบ่งมาอีก3ชิ้นใส่จานที่2ยังมีขนมเค้กเหลืออยู่ใช่ไหมครับครูก็เพิ่มจานที่3นะครับแล้วก็ใส่ขนมเค้กลงไป3ชิ้นทำนองเดียวกัน จานที่4แล้วก็แบ่งขนมเค้ก3ชิ้นใส่จานได้แบบนี้ครับ แล้วก็สุดท้ายจานที่5แบ่งขนมเค้ก3ชิ้นที่เหลืออยู่ใส่จานที่5ได้เป็นแบบนี้ครับ สรุปว่าขนมเค้ก15ชิ้นแบ่งใส่จานจานละ3ชิ้น ได้ทั้งหมดกี่จานครับนักเรียน ได้ทั้งหมด5จานนั่นเอง อย่างนี้ เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การหารได้ครับนักเรียน เขียนได้ว่าอย่างไรเอ่ยไปดูครับ15หารด้วย3เท่ากับ5เขียนได้แบบนี้ครับนักเรียน นะครับ กูขอเปลี่ยนปากกาแป๊บหนึ่ง เขียนได้แบบนี้ครับ อ่านว่า15หารด้วย3เท่ากับ5นะครับ สัญลักษณ์ที่นักเรียนเห็นนะครับสัญลักษณ์แบบนี้ เรียกว่า เครื่องหมายหารนะครับเป็นเครื่องหมายที่แสดงการหารนั่นเองนะครับต่อไป15เป็นตัวตั้งครับนักเรียน 3เป็นตัวหาร และก็5เป็นผลหารครับ15เป็นตัวตั้ง แสดงจำนวนของสิ่งต่างๆที่มีอยู่ครับ ในที่นี้คือขนมเค้ก15ชิ้นนั่นเอง3เป็นตัวหาร นะครับ คือ จำนวน สิ่งของที่แบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละเท่าๆกันครับ ในที่นี้คือขนมเค้ก กลุ่มละ3ชิ้นนั่นเองเราแบ่งขนมเค้กใส่จานจานละ3ชิ้นนะครับ3เป็นตัวหาร แสดงจำนวนสมาชิกที่อยู่ในแต่ละกลุ่ม นะครับนักเรียน5เป็นผลหาร ในที่นี้คือจำนวนกลุ่มที่แบ่งได้ นะครับ เราแบ่งได้กี่จานครับเราแบ่งขนมเค้ก15ชิ้นได้กี่จานครับนักเรียน ได้5จานนะครับ5แสดงจำนวนกลุ่มที่ได้ หรือ ในที่นี้คือจำนวนจานที่เราใช้ในการแบ่งขนมเค้ก15ชิ้น นะครับใส่จานจานละ3ชิ้นนั่นเองได้5จานเป็นผลหารของเรานะครับ อย่างที่คุณครูให้นักเรียนดูที่หน้าจอนะครับ15หารด้วย3เท่ากับ5หารเป็นแล้วนะครับ15หารด้วย3เท่ากับ5 15เป็นจำนวนสิ่งต่างๆในที่นี้คือจำนวนเค้ก15ชิ้น3เป็นจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มก็คือจำนวนเค้กที่อยู่ในจานแต่ละจานจานละ3ชิ้นนั่นเอง5เป็นจำนวนกลุ่ม ก็คือจำนวนจานที่เราใช้ในการแบ่งขนมเค้ก15ชิ้นใส่จานจานละ3ชิ้น เป็นอย่างนี้นะครับนักเรียน นักเรียนครับครูมีตัวอย่างต่อไปให้นักเรียนดูนะครับ เป็นขนมอะไรครับนักเรียน นักเรียนรู้จักไหมครับ ใช่แล้วครับเป็น วุ้นกะทินั่นเอง นะครับ แล้วครูมีวุ้นกะทิอยู่ในถาดทั้งหมดกี่ชิ้นครับนักเรียน มาช่วยกันนับนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ชิ้นนะครับนักเรียนครูมีวุ้นกะทิอยู่ทั้งหมด12ชิ้น ครูจะแบ่งใส่จานครับนักเรียนใส่จานละ4ชิ้น ครูแบ่งใส่จานจานละ4ชิ้นได้ทั้งหมดกี่จานครับนักเรียน มาช่วยครูแบ่งให้ดูหน่อยนะครับ เอาละเดี๋ยวครูจะเตรียมจานที่1ครับนักเรียน ครูแบ่งใส่จานกี่ชิ้นนะครับ4ชิ้นเอาละไปแบ่งกันเลยครับนักเรียน ชิ้นที่1ชิ้นที่2 ชิ้นที่ 3 แล้วก็ชิ้นที่ 4 ได้แล้วเรียบร้อยนะครับได้จานที่ 1 ละยังมีขนมวุ้นอยู่ในถาดอีกนะครับครูก็เพิ่มจานที่ 2 ลงไป หยิบมาอีก 4 ชิ้นครับใส่จานที่ 2 1 2 3 4 ครูได้จานที่ 2 แล้วนะครับขนมวุ้น 4 ชิ้น ต่อไปเลยครับในถาดยังมีเหลืออยู่ครูเพิ่มจานที่ 3 ลงไป แล้วก็หยิบมากี่ชิ้นครับ4 ชิ้นเช่นกัน 1 2 3 แล้วก็ 4 เสร็จเรียบร้อยครับ วุ้น 12 ชิ้นแบ่งใส่จาน จานละ 4 ชิ้น ได้ทั้งหมดกี่จานครับนักเรียน เก่งมากครับได้ 3 จาน จานที่ 1 จานที่ 2 และก็จานที่ 3 ไปดูที่จอพร้อมกันเลยครับนักเรียน ครูมีวุ้นอยู่ทั้งหมด 12 ชิ้นเหมือนกันนะครับดูซ้ำอีกรอบนะครับนักเรียน วุ้น 12 ชิ้นแบ่งใส่จานจานละ 4 ชิ้น ครูก็วางจานที่ 1 แล้วก็แบ่งมา 4 ชิ้นใส่จานที่ 1 เพิ่มจานที่ 2 ลงไป และครูก็แบ่งออกมา 4 ชิ้นทำนองเดียวกันใส่จานที่ 2 ยังมีเหลืออยู่อีกนะครับครูก็เพิ่มจานที่ 3 ลงไป แล้วก็ใส่วุ้น 4 ชิ้นลงไปในจานที่ 3 สรุปว่าวุ้น 12 ชิ้นแบ่งใส่จานจานละ 4 ชิ้นได้ทั้งหมด 3 จานนั่นเอง อย่างนี้เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การหารได้ครับนักเรียน เขียนได้ว่า แบบนี้ครับ อ่านว่า 12 หารด้วย 4 เท่ากับ 3 ครับนักเรียน อ่านซ้ำอีกรอบนะครับ 12 หารด้วย 4 เท่ากับ 3 12 เป็นตัวตั้งครับ แสดงจำนวนของสิ่งต่างๆที่มีอยู่ในที่นี้คือวุ้น 12 ชิ้นนั่นเอง 4 เป็นตัวหารครับ แสดงจำนวนสมาชิกที่อยู่ในแต่ละกลุ่ม ในที่นี้คือจำนวนวุ้นที่อยู่ในแต่ละจานนั่นเองครับซึ่งมีอยู่ 4 ชิ้น และสุดท้ายที่เราหาเมื่อกี้เราหาว่ามีทั้งหมดกี่จานใช่ไหมครับเราแบ่งได้ทั้งหมด 3 จาน 3 เป็นผลหารแสดงจำนวนกลุ่มที่ได้นั่นเองครับในที่นี้คือจำนวนจานที่ใช้ในการแบ่งขนมวุ้น 12 ชิ้นใส่จานจานละ 4 ชิ้น ได้ 3 จาน 3 เป็นผลหารของเราครับ ดูซ้ำอีกรอบนะครับนักเรียน 12 หารด้วย 4 เท่ากับ 3 12 เป็นจำนวนสิ่งต่างๆในที่นี้คือจำนวนวุ้นทั้งหมด 12 ชิ้น 4 เป็นจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่ม ในที่นี้คือ จำนวนวุ้นที่อยู่ในแต่ละจาน จานละ 4 ชิ้นนั่นเอง 3 เป็นจำนวนกลุ่ม หรือจำนวนจานที่เราหาที่เราต้องใช้ในการแบ่งขนมวุ้นใส่จานนั่นเอง 3 เป็นจำนวนกลุ่มของเรานั่นเองครับนักเรียน เอาล่ะมาดูตัวอย่างอีกนะครับนักเรียน เรามีซาลาเปาอยู่ทั้งหมดกี่ลูกครับ นับได้ไหมครับเอ่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มีซาลาเปาอยู่ทั้งหมด 10 ลูก จัดใส่จาน จานละกี่ลูกครับ จากรูปจัดใส่จานจานละ 5 ลูกครับ แล้วก็เติมตัวเลขลงไปเลยครับเรานับได้ว่ามีซาลาเปาทั้งหมด 10 ลูกจัดใส่จาน จานละ 5 ลูก จัดได้กี่จานครับนักเรียน จัดได้ 2 จาน แบบนี้ครับ ดังนั้นเราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การหาร ได้เป็น 10 หารด้วย 5 เท่ากับ 2 ครับนักเรียน 10 เป็นตัวตั้ง ในที่นี้คือจำนวนซาลาเปา 10 ลูกนะครับ 5 เป็นตัวหาร ก็คือจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่ม ในที่นี้คือจำนวนซาลาเปาในแต่ละจาน จานละกี่ลูกครับจานละ 5 ลูกนะครับ 2 คือผลหารของเราครับ ก็คือจำนวนกลุ่ม ที่หาได้ ในที่นี้คือจำนวนจานที่เราต้องใช้ใส่ซาลาเปา 10 ลูกจานละ 5 ลูกต้องใช้ 2 จาน เราเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์แสดงการหารได้เป็น 10 หารด้วย 5 เท่ากับ 2 นั่นเองครับนักเรียน ไปดูตัวอย่างต่อไปครับ ในรูปคือขนมอะไรครับนักเรียน ขนมเปี๊ยะนั่นเอง มีขนมเปี๊ยะกี่ชิ้นครับ ไปนับครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 มีขนมเปี๊ยะ 9 ชิ้น แบ่งใส่ถุง ถุงละกี่ชิ้นครับนักเรียน ถุงละ 3 ชิ้น แบ่งได้กี่ถุงครับ แบ่งได้ 3 ถุง อย่างนี้เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การหารได้เป็น 9 หารด้วย 3 เท่ากับ 3 นั่นเองครับนักเรียน 9 เป็นตัวตั้ง แสดงจำนวนสิ่งต่างๆทั้งหมดที่มีอยู่ ในที่นี้คือขนมเปี๊ยะ 9 ชิ้น หารด้วย 3 3 เป็นตัวหารครับนักเรียน ก็คือจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่ม ในที่นี้คือ จำนวนขนมเปี๊ยะในแต่ละถุงนั่นเองนะครับ เท่ากับ 3 3 ที่อยู่หลังเครื่องหมายเท่ากับเป็นผลหารครับนักเรียน ก็คือจำนวนกลุ่มที่จัดได้หรือที่แบ่งได้ ในที่นี้คือจำนวนถุงที่ต้องใช้ในการแบ่งขนมเปี๊ยะ 9 ชิ้น ออกเป็นถุงละ 3 ชิ้น เราใช้ทั้งหมดกี่ถุงครับ 3 ถุง ก็คือผลหารของเรานั่นเอง 9 หารด้วย 3 เท่ากับ 3 เรามาสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้กันครับนักเรียน เราได้เรียนรู้ว่ายังไงครับนักเรียน เราได้เรียนรู้ว่าการจัดสิ่งต่างๆเป็นกลุ่ม แต่ละกลุ่มมีจำนวนสมาชิกเท่ากัน โดยกำหนดจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มให้ สามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การหารแสดงจำนวนกลุ่มที่จัดได้ นะครับ อย่างเช่น 10 หารด้วย 5 เท่ากับ 2 นะครับ 10 เป็นจำนวนสิ่งต่างๆ 5 เป็นจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่ม 2 เป็นจำนวนกลุ่ม 10 เป็นตัวตั้ง 5 เป็นตัวหาร และก็ 2 เป็นผลหารครับ ครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนเห็นภาพนะครับ 10 หารด้วย 5 เท่ากับ 2 สมมุติคุณครูมีแอปเปิลอยู่ 10 ลูก นะครับ แบ่งใส่จาน จานละ 5 ลูก เราจะใช้จานอยู่ 2 จานนะครับ 10 ก็คือจำนวนแอปเปิลทั้งหมดที่เรามีอยู่ 10 ลูก หารด้วย 5 5 ก็คือจำนวนที่เราจะแบ่งใส่จานจานละ 5 ลูก เราใช้จานกี่จานครับ เราใช้จาน 2 จาน นะครับ 10 หารด้วย 5 เท่ากับ 2 เป็นแบบนี้เองครับนักเรียน เข้าใจไหมครับ ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมนะครับนักเรียน ฝึกทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะครับ จะได้เข้าใจการเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการหาร ได้มากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ